บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร คือ พระธรรมเทศนาบทแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประทานแก่พระปัญจวัคคีย์ จนบังเกิดประจักษ์พระญาณแห่งการบรรลุธรรม เป็นพระอริยสาวกรูปแรกในพระพุทธศาสนา คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นพระธรรมเทศนา อันเป็นแม่บทแห่งธรรมทั้งปวง ขับกงล้อแห่งธรรมให้เคลื่อนหน้าไปเพื่อรื้อขนเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ให้ข้ามพ้นห้วงวัฏสงสารไปสู่ดินแดนอันเกษมคือนิพพาน ซึ่งมีเนื้อหาโดยย่อดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสกับพระปัญจวัคคีย์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างนี้บรรพชิตไม่ควรเสพคือ การประกอบตนให้พัวพันในกามทั้งหลายนี้ เป็นธรรมอันเลว เป็นธรรมของปุถุชน ไม่ใช่ธรรมของพระอริยะ เพราะไม่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างหนึ่ง การเบียดเบียนตนให้ลำบาก ทรมานตน เป็นทุกข์ มิใช่ธรรมของพระอริยะ เพราะไม่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์อย่างแท้จริง ทุกข์ขออริยสัจ คือความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ แม้แต่ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ พลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ว่าโดยย่อการยึดมั่นแบบฝังใจว่าเบญจขันธ์คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นอัตตา เป็นตัวเราเป็นเหตุทำให้เกิดความทุกข์แท้จริง ภิกษุทั้งหลาย ก็ข้อนี้แล เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ทุกขสมุทโยอริยสัจ คือความทะยานอยากนี้ ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิด เป็นไปด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความเพลิดเพลิน เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ 1. ความทะยานอยากในอารมณ์ที่ใคร่ 2. ความทะยานอยากในความอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ 3. ความทะยานอยากในความที่จะพ้นจากภาวะที่ไม่อยากเป็น เช่น ไม่อยากเป็นคนไร้เกียรติ ไร้ยศเป็นต้น อยากจะดับสูญไปเลย ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็นี้แลเป็นความดับทุกข์อย่างแท้จริง ทุกขนิโรโธอริยสัจ คือ ดับความกำหนัดอย่างสิ้นเชิง มิให้ตัณหาเหลืออยู่ ความสละตัณหา ความวางตัณหา ความปล่อยตัณหา ความไม่มีเยื่อใยในตัณหานั้น ภิกษุทั้งหลาย ก็นี้แลเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจ คือ อริยมรรค มีองค์แปด ได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 3. สัมมาวาจา วาจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ การงานชอบ 5. สัมมาอาชีวะ ความเลี้ยงชีวิตชอบ 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ความตั้งจิตมั่นชอบ